เอาล่ะก็สวัสดีสวีดัสนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาโตกาโตเกมเมอร์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ จะมีโหมดใหม่เขาชื่อว่าโหมด AEIOU เข้ามานะทุกคน แต่ว่าตอนนี้นะคะ ใครใช้โทรศัพท์ของ iPhone หรือว่าโทรศัพท์ไหนที่เป็นของ iOS นะคะ ยังไม่สามารถเล่นได้นะคะ ทุกคน แต่โทรศัพท์ Android นะคะ ทุกคนสามารถเล่นโหมดอันได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราว่าไปดูโหมดใหม่ เดี๋ยวเราว่าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับของที่เข้ามาใหม่ในกิจกรรมนะครับทุกคน อันนี้นะทุกคนก็จะเป็น Diamond Royal ทุกคนก็จะเป็นชุดผู้หญิงชุดใหม่เลยนี่
เจ๊หมุนได้ไหม
อันยังไม่หมุนครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเสื้อ กางเกง รองเท้า ทรงผม แล้วเราดูจากตรงนี้นะคะ ทุกคนมันแบบว่ามันมีของที่แบบถาวรเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลย เนี่ยเห็นไหมมันมีของแบบเข้ามาเยอะมากๆเลยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ อันนี้นะทุกคน StatTrak มันคล้ายๆกับซองม่วงนะทุกคน อันนี้บวกระยะ1ลดความเร็ว reload บวกอัตราการยิง2เดี๋ยวพาไปดูซองม่วงครับทุกคน กล่องของกล่องอาวุธนี่ระดับตำนาน ซองม่วงนี่เลย อัตรา2ความลบเฮ้ยบวกความเร็ว reload 1แม่นยำลบ1นะทุกคน ก็ถือว่าคล้ายๆกันเลยนะทุกคน ต่อไปก็จะมีเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับทุกคน ลงเล่นครบครึ่งชั่วโมง หรือว่า2ชั่วโมงกันนี่ ก็คือลงเล่นครบ30นาทีได้3กล่อง ลงเล่นครบ60นาทีได้3กล่องครับนะทุกคนดูแบบเขาสร้างห้องอะไร โอ้เราสร้างห้องนี้นะ แล้วก็ อันนี้นะคะก็ลงเล่นครบ60นาทีได้อีก3กล่อง ลงเล่นครบ90นาทีได้อีก3กล่องนะคะ ทุกคน ก็จะมีเป็นกิจกรรมดูอันนี้อีกเขาเรียกว่าคนดูครบ100,000วันเสาร์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับซื้อคนสำหรับกิจกรรมเวนมก็คือใครยังไม่ได้แลกชุดก็รีบๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยววันที่ 24 กิจกรรมมันจะจบแล้วนะทุกคนก็รีบกันหน่อยละกันคือแบบมันสวยมากๆเลยทุกคนไม่คิดว่า GM จะเอามาแจกแล้วทุกคนแล้วก็กล่องศพก็ได้วันละ4โทเค็นนะคะทุกคนสำหรับ skin มอเตอร์ไซค์หมดแล้วใช่ไหมกิจกรรมยังไม่หมดหมดวันที่ 24 เหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันครับ แต่เราก็คือปลดล็อกหมดแล้วนะทุกคน รอโหลดสักครู่หนึ่งนะ ก็คือเราทำหมดแล้วนะทุกคน
ใช่เราก็ทำหมดแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยกระตู้ก็ได้แล้วสำหรับกิจกรรม pop up ใครจะเติมก็เติมกันได้เดี๋ยวเขาทุกคน
แล้วบอกท่านผู้ชมด้วยเติมกี่เพชรไม่รู้ได้
เติมครบ299เพชรนะ เติมครบ299เพชรนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าสมมติว่า ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องกาโตเกมเมอร์ด้วยนะคะทุกคน เดินทางเข้าสู่ 60 ผู้ติดตามบ๊ายบายครับผม เดี๋ยวถ้าสมมติว่าผู้ติดตามครบ 60 คนนะทุกคน เดี๋ยวจะเปิดรับสมัครคนเข้า clan ด้วยนะครับทุกคน clan level 2นะครับทุกคน clan ก็คือ clan level 2นะทุกคนแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบ๊ายบายครับ